สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านเนี่ยจะได้ฟังเรื่องราวข่าวที่หนึ่งครับคาสเตเย่กลับมาร่วมแคมป์ทีมชาติเบลเยียมข่าวที่สองครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงกล่าวอำลาเก้านักเตะ ข่าวที่สามครับบีรอสอันดับที่สี่เปิดค่าเหนื่อยกุนซือตัวท็อป Premier League ข่าวที่สี่หงต้องทุ่มเงินก้อนโตดึงสตาร์เลสเตอร์รวมทัพ และข่าวที่ห้าครับโรมาโนยืนยันว่าเบอร์ทรานนั้นตกลงซบเลสเตอร์สัญญาสองปี เรามาเริ่มต้นกันที่คาสเตเย่กลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติเบลเยียม ทิโมธีคาสเตเย่นะครับกลับมาร่วมแคมป์ทีมชาติเบลเยียมนะครับเพื่อนร่วมทีมในการสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ คาสเตเย่ต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณกระดูกเบ้าตาถึงหกชั่วโมงหลังจากเจ้าตัวนั้นได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับดาลอส คุสยาเยฟในเกมรอบแบ่งกลุ่มกับทีมชาติรัสเซียแม้ว่าคาสเตเย่นั้นจะไม่สามารถกลับมาลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับคาสเตเย่เนี่ยได้เดินทางไปที่แคมป์เก็บตัวของทีมชาติเบลเยียมที่ทูบิเซ่เพื่อร่วมเชียร์เพื่อนร่วมทีมทำการแข่งขันกับอิตาลีในรอบแปดทีมสุดท้ายระหว่างฟื้นฟูการบาดเจ็บ สำหรับข่าวต่อมาสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ทีมหญิงนะครับกล่าวอำลาเก้านักเตะจิ้งจอกสาวหลังนักเตะหลายคนนะครับจะหมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์นี้ เรมี่อันเลนชาร์ลอสเฟมิงเกรซดิกลา อีลาคาตันโด เฟย่าโทมัส ไอมี่เวอร์ลันเลส มิลลี่ฟาโรโอลิเวอร์เฟอร์กูสันแล้วก็ลิบบี้สมิธเป็นเก้านักเตะที่จำอำลาทีมจิ้งจอกสาวหลังร่วมกันสร้างตำนานคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women Championship เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร สโมสรฟุตบอลขอแสดงความยินดีขอบคุณต่อเก้านักเตะที่ทุกคนมีส่วนร่วมตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women Championship ในฤดูกาลที่ผ่านมา จนทำให้ทีมฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลื่อนชั้นลีกขึ้นสู่ บาเคล เอฟ ซี Women Super League เป็นครั้งแรก สำหรับข่าวต่อมา เอเวอร์ตันสโมสรดังใน Premier League นะครับประกาศแต่งตั้งราฟาเอล เบนิเตสกุนซือชาวสเปนิชเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นกูดิสันพาร์คอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพุธที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลาสามปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่สื่อเมืองผู้ดีนะครับอย่างเบนิเตสได้ค่าเหนื่อยจากทอฟฟี่สีน้ำเงิน ปีละสิบห้าล้านปอนด์นะครับหรือประมาณหกร้อยหกสิบล้านบาทไทยส่งผลให้กุนซือที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดเป็นอันดับที่สองใน Premier League ร่วมกับเจอร์เจนคล็อปของ liverpool ทันทีส่วนผู้จัดการทีมใน Premier League นะครับรับค่าเหนื่อยสูงสุดในเวลานี้คือเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงยี่สิบล้านปอนด์หรือประมาณแปดร้อยแปดสิบล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว เรามาดูอันดับกุนซือ Premier League นะครับที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดต่อปีครับอันดับที่หนึ่งครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ยี่สิบล้านปอนด์ครับ อันดับที่สองครับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ liverpool สิบห้าล้านปอนด์ อันดับที่สามครับราฟาเอลเบนิเตสนายใหญ่เอเวอร์ตันสิบห้าล้านปอนด์ อันดับที่สี่ครับเบรนแดน โรเจอร์นายใหญ่เลสเตอร์สิบล้านปอนด์ อันดับที่ห้ามาเซโล อิเบลซ่านายใหญ่ลีดยูไนเต็ดแปดล้านปอนด์ อันดับที่หกโซชานะครับนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ และอันดับที่เจ็ดครับโทมัสทูเคิลนายใหญ่เชลซีเจ็ดล้านปอนด์ สำหรับข่าวต่อมาครับ หงส์ต้องทุ่มเงินก้อนโตดึงสตาร์ดังเลสเตอร์ร่วมทัพ ปีกซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้นะครับตกเป็นข่าวในการย้ายทีมกับ liverpool แต่ต้องจ่ายค่าตัวด้วยเงินก้อนโต liverpool ได้รับกล่าวขานว่าเป็นแฟนตัวยงของฮาร์วีย์ บรานแต่ดูว่าดีลนี้นะครับไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้บรานมีข่าวเชื่อมโยงกับ liverpool นะครับเป็นครั้งแรกเมื่อต้นปี โดยเดอะมิเรอร์เนี่ยสื่อดังของอังกฤษมีรายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของหงแดงนั้นชื่นชอบแข้งรายนี้เป็นอย่างมากเพราะนักเตะมีพละกำลังมหาศาลวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีหมดแถมยังเล่นในหลายตำแหน่งในแนวรุกซึ่งตรงกับสไตล์การเล่นของ liverpool ที่ใช้ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะครับสัญญาของฮาร์วีย์ บรานเนี่ยกับเลสเตอร์ยังมีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ liverpool นั้นเนี่ยต้องจ่ายค่าตัวสูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์ในการซื้อขายตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมหลังจากปีกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเลสเตอร์อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัดไปถึง เก้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ให้กับทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แต่โชคไม่ดีนะครับที่เขารับบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมที่พบกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้เขาเนี่ยต้องหยุดพักยาวนานทั้งฤดูกาลและก็อดลุยในการทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ยังคงฮอตฮิตได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมีการพูดคุยถึงสัญญาฉบับใหม่กับบรานซึ่งสัญญาปัจจุบันจะดำเนินการไปจนถึงปีซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ด้าน liverpool นะครับเพิ่งประกาศเซ็นสัญญากับอิบราฮิมาโคนาเตนะครับหลังจากที่จ่ายค่าสิทธิสัญญามูลค่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับเอเบเลซิกต้นสังกัดของแข้งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับกำลังมองหาการเซ็นสัญญาอย่างน้อย สอง คนในตำแหน่งกองกลางและกองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งยูริเตอร์ลมองนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ได้รับการเชื่อมโยงว่าเป็นตัวแทนที่มีความเป็นไปได้ของไวนาดุมหลังจากที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงแม้ว่าเลสเตอร์นั้นหวังว่าจะสามารถรั้งมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมรายนี้ไว้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับบาร์นได้รับการเสนอชื่อให้กับโกเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพในเกมรุกมีรายงานว่าฮาร์บี้บรานนั้นนะครับของเลสเตอร์เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีเป้าหมายของ liverpool อย่างแท้จริงแต่ดูเหมือนว่าเลสเตอร์นั้นจะตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้สูงมากๆเพื่อให้เกิดการกีดกันเขาออกจากสโมสรที่คิดจะดึงเขาไปร่วมทัพอย่างน้อยในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับข่าวต่อมานะครับ โรมาโนยืนยันเบอร์ทรานตกลงซบเลสเตอร์สัญญา สอง ปี เรอันเบอร์ทรานนะครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษตกลงเซ็นสัญญา สอง ปีกับเลสเตอร์หลังหมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่สื่อหลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นสกายสปอร์ตเดอะซันเลสเตอร์เมอร์คิวรีรวมทั้งเหยี่ยวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอัปเดตสถานการณ์ถึงดีลล่าสุดโดยเบอร์ทานนะครับหมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนก่อนตกลงเซ็นสัญญา สอง ปีพร้อมเงื่อนไขต่อสัญญาปีที่ สาม กับเลสเตอร์หลังจากที่มีการเจรจากันได้สักระยะหนึ่งแล้วและข้อตกลงนี้นะครับน่าจะรับการยืนยันและประกาศในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ เบรนแดน โรเจอร์นะครับมองหาแบ็กซ้ายที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาต้องจับเอาแบ็กขวาอย่างทิโมธีคาสเตเย่แล้วก็เจมส์จัสตินสลับกันยืนแบ็กซ้ายจำเป็นร่วมกับการใช้งานดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีอย่างลุคโทมัสสำหรับเบอร์ทานนั้นเนี่ยเขาสามารถเติมเต็มช่องว่างที่เหลืออยู่ของคริสเตียนฟุตแบ็กซ้ายมากประสบการณ์นะครับของชาวออสเตรียนะครับที่มีการตัดสินใจย้ายหาความท้าทายใหม่ๆในสหรัฐอเมริกาโดยอยู่กับชาร์ลอต เอฟ ซี นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเบอร์ทานเนี่ยสามารถเติมเต็มตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กสามคนแล้วก็วิงแบ็กได้เบอร์ทานนั้นอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนานถึง เจ็ด ปีนับตั้งแต่ที่ย้ายจากเชลซีเมื่อปี สองพันสิบสี่ ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดทำได้ หก ประตูในลีกให้กับเซาท์แฮมป์ตันโดยไฮไลท์ในชีวิตการค้าแข้งของแบ็กซ้ายวัย สามสิบ ปีรายนี้ขึ้นอยู่กับในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สิบสอง ได้มีการประเดิมสนามในเกมแชมเปี้ยนลีกกับสิงโตน้ำเงินครามแล้วก็ดันเป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศที่พบบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ได้สัมผัสแชมป์ยุโรปในช่วงเวลานั้นแบ็กซ้ายตัวเก่ารายนี้จะเปิดตัวในฐานะนักเตะรายที่สองของเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเลสเตอร์มีการประกาศคว้าตัว Patson Daka กองหน้าตัวใหม่ของทีมด้วยการเซ็นสัญญาถึง ห้า ปีย้ายจากเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมแชมป์ในลีกออสเตรียซึ่งเขายอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลหน้า ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ